ไปเห็นพี่น้องบ่ได้แล้วเนี่ยมันหาไปบ่ได้เพราะว่าบ่มี
มื้อนี้เป็นวัน
ไม่แล้วไม่มี
ตักบาตรเทโวโรหณะ นี่เพิ่นเข้าแถวกันเมื่อตักบาตรเสร็จ
พี่น้องที่ที่แจ้งเสา
เพิ่นเข้าแถวกันเอา
ลงลงหันไหมค่ะ
ของทาน
ถึงมาแจ้งไม่เองก็ได้เด้อ
เอ่อร้านเย่เพิ่นเอา
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นกำลัง
ของมาทานเป็นทำเป็นโรงทาน
ผู้ใหญ่บ้านกำลัง กำลังบันทึกชื่อนะคะ
เป็นข้าวปุ้นข้าว หนมทุกอันทุกแนวน้ำ
โรงทานก็เปิดบริการแล้วนะคะด้วยพนักงาน
โค้กน้ำอะไรมีทุกอย่าง
ในชุดเสื้อสีน้ำเงินนะคะ
น้ำโค้ก
ก็ขออนุโมทนาบุญโรงทานค่ะ
น้ำอัดลม เพิ่นเอา
เอาอย่างที่นำเรียนไปเมื่อครู่นี้นะคะขอความเป็นระเบียบในการเข้ารับโรงทานนะคะเข้าเข้ารับไม่ว่าจะเป็นขนมจีนไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวไม่ว่าจะเป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นส้มตำนะคะขอขอความเป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อที่จะ
ของมาทานเด้อพี่น้องเอ้ย ขอให้ได้บุญหลายๆสาธุสาธุนี่เจ้าของโรงทานจ้า นี่เจ้าของโรงทาน คนที่ทำโรงทานมาในวันนี้ อ่า นี่เจ้าของโรงทาน คุณเย่คุณเย่
ตัว
เพิ่นมีร้านขายของส่ง
นะคะ ก็
เอ่อตลอดแม่ครัวแม่
ไม่ถึง เท่าไหร่สอง
ออกแม่ตนหลายคนมาร่วมทำบุญมื้อนี้ก็หลายพี่น้อง วันนี้เป็นวันตักบาตรสิ้นสุด แต่พรุ่งพรุ่งนี้ก็จะมีตักบาตรเทวดา
พี่น้อง
เอ่อมื้อตักบาตรเทวดานี่แม่ออกขาว
ถามหา หัน
เอ่อมื้อนี้นอนจำศีลเป็นวันสุดท้ายของ
อยากได้ผู้ใดผู้นั้นใดก็มาเอา
ศีลพรรษานี้
คุณลำดวนเนี่ยแหละ
อ่าหลายผู้หลายคน
ศาลาอยู่หน้าห้องเนี่ยค่ะ
ที่ทำบุญ
มา รับกฐินได้เลยค่ะ
ตักบาตรเยอะแยะคนอันนี้
มารับซองกฐินได้เลยนะคะ
ยิบเดียวดิยิบเดียวคนที่ส่วนมากเขากลับบ้านไปแล้ว
เป็นบุญนะคะเป็นบุญเป็นบุญจะได้
เออ
ร่วมสร้าง
อันนี้ล่ะเพิ่นว่าคันบ่ทำบุญทำทาน
เจดีย์ด้วยกันนะคะ
เกิดมามืดก็มืดอย่างนี้
ในชั่วชีวิตหนึ่งอาจจะไม่ได้มีโอกาสนะคะ
นี่ดูตัวอย่างนี่ไม่ใช่
ในวันนี้โอกาสแห่งบุญเป็นของทุกท่าน
ไม่ใช่ว่าไอ้ดูถูก อันนี้คนที่ไม่มีบุญตั้งแต่ชาติปางก่อน
ให้รีบฉกฉวยบุญนะคะ
ชาตินี้ก็เลยมาเป็นแบบนี้
เติมบุญให้กับตัวเอง
เอ่อต้องมาเป็นแบบนี้เราชาตินี้
ตอนนี้รับประทานอาหารกันเป็นพลางๆก่อนนะคะ
เฮา มันสั่งสมบุญบารมีไว้หลายๆเกิดชาติหน้าสันใดเฮาสิบ่ได้เป็นแบบนี้
บ่ายนี้ บ่ายแก่ๆแล้วมาร่วมกันที่ลานธรรมพรุ่งนี้จะมีการทำบุญนะคะตักบาตรดาวดึงส์
เนาะ สาธุ นี่ผู้แต่งให้แต่งให้คนที่เพิ่นบ่มีอยู่มีกินนี่แม่ร่องอ่าแต่งของทานให้กับ
นะคะ แล้วก็มีพิธี ฉลองอายุวัฒนมงคล นะคะ
คนที่ไม่มีบุญวาสนาเกิดมาเป็นคนที่ไม่พออยู่พอกิน
มี มีลูกศิษย์เข้ามาถามว่าพ่อครู
เอ่อไม่ใช่
พ่อครูอายุเท่าไหร่เลยสันว่า
บ่แม่นซ้ำเติมเด้อพี่น้องเด้
พ่อครูอายุหลายปีเด้อผู้ขาจำได้ว่าพ่อครูบอกว่า
ออันนี้เฮาก็ เฮาก็สร้างบุญสร้างบารมีไว้เพื่อชาติหน้าสันใดเฮาก็สิได้มีบุญ
เพิ่นเกิดพศสองสี่พศสองสี่ยี่สิบ
อ่าหลายๆสาธุสาธ
ยี่สิบสี่ตุลาคมสุองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ อายุ
โอ้ยแม่ออกขาว
สี่สิบสองปี
แม่ออกขาวเพิ่นกำลังสิฉันข้าว
อายุสี่สิบสองปีแต่ไม่ทราบพรรษายังยังยังไม่เรียนถามเรื่องพรรษา
สาธุสาธุ คุณแม่ครูลำดวน กำลังพูด คุณแม่ครูลำดวน
เกิดวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคม โอ้ไม่ใช่เกิดวันที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อย ยี่สิบสี่
จ้ะ แม่ออกขาวเพิ่นกำลังสิกินข้าว
อายุสี่สิบสองปี สองสี่แล้วก็อายุสี่สิบสองอายุสี่สิบสองปีเกิดสองสี่อายุสี่สิบสองพรรษาสองหนึ่งพรรษายี่สิบเอ็ดตามกำลังวันของพระแม่ธรณี
จ้ะ
กำลังกำลังพระแม่ธรณี
หลายคนหลายคนพี่น้องมากินข้าวมากินข้าว
วันนี้ทำบุญใหญ่ สาธุ บอกเพียงเดียวเด้อผู้ขาสิสับสน เอาจักซองค่ะเซิ
กินข้าวกินข้าวแม่ออกขาวเพิ่นกำลังสิสันข้าว
ญสาธุสาธุค่ะสาธุ เอาพาพี่น้องเอาไปจักหาซองเนี่ยเอาจ้า
อ่า มื้อนี้หลายผู้หลายคน
ค่ะ สาธุค่ะสาธุ
โอ้ยผู้บริการแหม
อันรุ่นหาหาหาถาดมาใส่ซอง
คุณแม่เพ็งบริการช้อน
สาธุอนุพอกันเนาะพอกัน
คุณแม่นงเยาว์บริการข้าว
ค่ะ เอา
สาธุสาธุ
ซองกฐินมาแล้วเด้อซองกฐินอยู่ข้างบนนะคะท่านที่อยากจะ
สาธุสาธ
นำไปเพื่อที่จะได้บอกบุญต่อนะคะวันที่สิบแปด
ุ กินข้าวมาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าว
และก็สิบเก้า นะคะ วันที่สาม วันที่สี่วันที่สี่นี้พระครูจะพาคณะลูกศิษย์ลูกหาไป
อัน อันผู้ใดอยากแกงเห็ดก็มีเด้อแกงเห็ดข
ร่วมบุญกฐินของหลวงพ่อของหลวงปู่บุญสวนจันทปัญโญที่จังหวัดมหาสารคามอำเภอบรบือนะคะ
ม ใครอยากแกงเห็ดขมมาทางนี้เด้อค่ะเด้ อ
อะจิ๊บข่าว
หาถ้วยมาแบ่งแกงเห็ดขมกินเด้อบาดนี้
ใจ
นี่เด้
เอ้ยลองลองซิมเบิ่งกันนะ
นี่เด้เอาถ้วยมาแบ่งเลย อ่ะ มาเด้อแม่นวลจะกินแกงเห็ดขมน้ำข่อยบ่มาแม่ใหญ่ นี่นี่นี่เอาถ้วยมาแม่เอาถ้วยมา อ่าสาธุสาธุ